ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รัก ถ้าเขาจะ รักไม่ต้องทัก
สวัสดีครับ อยู่กับผมเหมียวทีวีนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม DORAEMON แล้วนะครับ อีกแล้วนะครับ เอ่อ วันนี้ผมจะพาไป เอ่อ จับปลากระทงนะครับ และปลากระทงเราต้องไปตอนเช้านะครับ ประมาณตอนนี้ครับ เราไปเลยนะครับ ไป จับปลากระทงเพื่อไป เอ่อ นำไปให้ไอ้เจ้าหัวโปกนะครับ เพื่อเราจะได้ห่วงผ่านตลอดนะครับ เออ แล้วก็ไปที่สถานการณ์ต่อไปเลย ได้ยังไงล่ะ อ่ะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง พูดงงแล้วผมเนี่ย เอ่อ ฤดูแข่งกวางมันผ่านมาแล้ว ไม่จับแล้ว เจ้าคาบุโตะ ปล่อยแกไปซะ จับปลานะครับ คุณซีฟี่ คุณแซนดี้ คุณ คุณชื่ออะไรไม่รู้ อ่ะ ตกไปเลย เขาว่าต้องตกเช้าๆนะครับ มันถึงจะได้ จริงไม่จริงไม่รู้นะ ลองลองก่อน เขาบอกว่าเช้าๆนะครับ ไม่รู้ว่าเช้าแค่ไหนนะครับ หรือว่าตื่นมาก็ต้องมาเลย งั้นเดี๋ยวลองลองพรุ่งนี้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ลองตกไปก่อน ถ้ายังไม่ได้เดี๋ยวเราจะไปสนิทกับคนในเมืองก่อนนะครับ นะ ปลาค่อยตกทีหลังก็ได้ แต่เขาว่าต้องฤดูร้อนเท่านั้นนะครับ ช่วงนี้แหละ ตอนนี้ก็ตกเจ้าปลาโง่ๆไปก่อน นะ ตกไม่ได้เราไปสนิท อ้าว มาแล้วมาแล้ว โอ้ตัวใหญ่นะเนี่ย โอ้ เฮ้ย ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย อึ๊บ โอ้โห ได้แล้วครับปลากระทง <laughs> โอ้ แบบนี้สิ อ่า เราได้เฉยครับ ได้เฉย คลิปนี้ไม่น่าจะยาวนะครับ เราอย่าให้คุณซีฟี่นะครับ เราต้องไปให้เจ้าเด็กหัวโปกเลยครับ เออ ไปไปเดี๋ยวไปหาเด็กหัวโปกกันครับ โอ้โห ได้เฉยเลย <laughs> เออ ไปหาข้อมูลมาแล้วครับผม อ่า แต่ว่าถ้าไม่หาข้อมูลนี้ คงชาตินี้ก็คงไม่ได้แหละ <laughs> อ่ะ เมื่อกี้ประตูไปที่ไหนก็ได้อยู่ตรงไหนเนี่ย อยู่ไหนวะ อ่า ตรงนั้นไง เราจะไปหาเจ้าหัวโปกกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงไหนตอนเนี้ย เออ เจ้าหัวโปกยังอยู่บ้านนะครับ นี่เมืองซีเซนตะวันออกนะครับ ตะวันตกนะครับ เฮ้ย นี่นี่ไง เจ้าหัวโปก ตอนนี้ฉันยุ่งอยู่เนี่ย ฉันมีอะไรจะให้นะเจ้าเครน นี่ไง เอาไป นี่ไง อ่า ตัดมาแล้วครับ ตัดมาที่เหตุการณ์แล้ว โอ้ ขอบใจนะ ดีละ คราวนี้คุณซีฟี่ เอ่อ ก็จะไม่โกรธพวกเราแล้ว อ่ะ คุณซีฟี่เดินมาแล้วครับ พวกเธอนี่ต้องบอกให้กี่รอบ อ่ะ เจอตัวพอดีเลย นี่ของขวัญครับ อ๋อนี่เฮ้อของพันนี้เอออเด นี่มัน นี่มัน เออขอบใจนะ แล้วอย่าให้เสียงดังล่ะ โอ้ท่าทีเปลี่ยนไปเลยนะครับ เฮ้อโล่งอกไปที งั้นฉันยอมรับนายเป็นพรรคพวกก็ได้ขอบใจนะ ขอบใจที่น้อมรับด้วยความยินดีก็ขอน้อมรับด้วยความยินดีนะครับ ขอบใจนะ อ๋อเจ้าพวกโง่มานี่ อ่ะพวกโนบิตะ มาเออก็มาดีใจจังเลย ชิซุกะไปเล่นด้วยกันเถอะ เฮ้อช่วยไม่ได้นี่เป็นสถานที่ลับที่พวกเราน่ะ เออห้ามไปบอกใครเด็ดขาดนะ เออเออนี่วันก่อนเห็นนายถือห่วงสีเหลืองอ่ะอ๋อนั่นเหรอไม่รู้มันใช้ยังไงแต่อยากได้เอาไปเถอะ ได้เลยใช้โยเท่านี้ก็จะผ่านได้แล้วเนาะ พวกโนบิตะนี่ก็อยากได้ของอะไรแปลกๆเด้อ เรื่องนั้นช่างเหอะไหนไหนก็พวกเป็นพวกแล้วอ่ะมาเล่นด้วยกันดีกว่า เออได้เลย ผ่านไปสักพัก โอ้โหสนุกจังเลยอ่ะมาแล้วมาเล่นด้วยกันอีกนะ ไว้เจอกันนะอีแล้วเจอกัน อ๋อได้ห่วงผ่านตลาดมาแล้วครับ <laughs> ไหนไหนไหนดูหน่อยมันใช้ยังไงเนี่ยต้องไปหาใครเหรอไม่เห็นมีเลย สงสัยต้องไปหา DORAEMON หรือเปล่าเออแป๊บนึงแป๊บนึงลองเข้าถ้ำครับ เหมือนจะได้มาแล้วนะแล้วอยู่ไหนอ่ะ ต้องไปเอาที่ใครอ่ะ แล้วใช้ยังไงอ่ะหรือว่าต้องไปหา DORAEMON อ่าพูดซ้ำทำไมเนี่ย อ่ะเข้ามานี่จริงๆด้วยเออฉันได้ยินมาจาก DORAEMON แล้วว่านายได้ห่วงผ่านตลาดมาแล้วใช่ไหม โอ้งั้นก็รีบมาใช้เลยมาใช้ <laughs> เอามาใช้เลยนะครับ <laughs> อย่าเร่งสิเอาล่ะจะให้ห่วงผ่านตลาดแล้วเอ้ยห่วงผ่านตลอดแล้วแล้วนะ เป็นไรเนี่ยเป็นไรวะเนี่ยเป็นไร เชื่อมต่อกับอีกฟากแล้ว โอ้ยเรียบไกลรีบไปกันเลย อ๋อเข้าไปเข้าไปโอ้ยไม่รู้ว่ามีอะไรนะไปเลยได้ไง งั้นไปเลยด้วยกัน โอ้ที่นี่มันที่ไหนครับ ว้าวโบราณสถานหรือเปล่าว้าวเจออะไรกันน่ะข้างในมีห้องกว้างขนาดนี้เหรอ โอ้รูปภาพเบอร์เริ่มเลยโอ้ ภาพฝาผนังสินะ แต่หายไปหลายจุดเลยนะเนี่ย ส่วนที่หายไปน่ะเออไม่ใช่ว่าหลุดออกไปแล้วเหรอ สงสัยต้องไปตามหาหรือเปล่านี่ภาพฝาผนังเนี่ยเป็นรูปอะไรกันเนี่ย เออมันหายไปหลายจุดเลยเลยดูไม่ออกกันสิเออมันจะเป็นรูปวิวที่ไหนสักที่นะ เออถ้าเจอส่วนนะฮะที่ขาดหายไปทั้งหมดก็ดีสิเด้เออแต่มันก็อยู่ไหนกันล่ะ ถ้าไม่อยู่ที่นี่เราแสดงว่ามีใครเอาไปเหรอเออจะเป็นไปได้อย่างไรอ่ะอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยโนบิตะนายเป็นคนเจอถ้ำนี่เนี่ยดังนั้นนายต้องไปหาชิ้นส่วนที่ขาดหายไปมาซะ เออฉันเนี่ยนะ เดี๋ยวก่อนสิใจแอนอย่างนี้มันเกินไปนะ เฮ้อ เจออะไรก็มาบอกเลยกันล่ะ <laughs> ด้วยแล้วกันล่ะ เอ๊ะใจแอนรอด้วย โอ้โนโยนไม่ให้โนบิตะอีกแล้ว เน่โนบิตะฉันจะช่วยหานะ ฉันก็จะช่วยหาด้วย เออ DORAEMON ชิซุกะขอบใจนะ <laughs> นี่มันจะมีอะไรที่พอเป็นเบาะแสให้เราได้ไหม เออเบาะแสเหรอเออถ้ามีใครเอาส่วนที่ขาดหายไปไปซ่อนแล้วก็น่าจะต้องมีเบาะแสหลงเหลืออยู่บ้างใช่ไหมล่ะ จริงด้วยมันต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆต้องมีเบาะแสอะไรสักแห่ง น่าลองเออน่าลองหาดูเหมือนกันนะลองตรวจดูที่ถ้ำแล้วกัน เออผมว่าวิวนี้น่าจะเป็นภาพของเมืองแห่งนี้นะครับเพราะดูจากเออทะเลทรายแล้วทะเลนะครับมันคล้ายๆอยู่เลยครับ เออนี่ตรงนี้มีอะไรล่ะเขียนอยู่ เฮ้ย อะไร จริงด้วยไหนไหนดูสิ เออเออฟันต้นไม้ด้วยขวาน เป็นคำใบ้หรือเปล่า อ่าน่าจะเป็นคำใบ้นะครับเออส่วนอื่นเออเสาอื่นก็ดูเหมือนจะเขียนอะไรไว้ด้วยลองหาชิ้นส่วนภาพเออใช้เบาะแสพวกนี้เถอะ พยายามกันเถอะ ฉันจะลองหาด้วยจ้ะ มา ถ้าเจอเบาะแสเออถ้าถ้าจำเบาะแสไม่ได้ไว้ค่อยกลับมาที่อีกทีแล้วกันใช้ขวานฟันต้นไม้นะครับเมื่อกี้บอก สำรวจอ่ะใช้ขวานฟันรากต้นไม้ยักษ์ ใช้ขวานฟันรากต้นไม้ยักษ์ใช้อีเตอร์ขุดกระดูก อ๋อมือขุดกระดูกมือขนาดใหญ่นะครับจำไว้นะครับ สองอันละแล้วก็นี่ใช้อีเตอร์ขุดเสาที่ซากโบราณสถานอ่า สามอันละ ใช้แปรงขัด ใบหน้าหินสองเอ่อก้อนที่สองจากขวามือ โอเค อ่าเออนี่เป็นโบราณสถานเนาะเสานะครับกระดูกแล้วก็ฟันรากต้นไม้ยักษ์เออแล้วไอ้ตรงนู้นคือ ขัดนะครับอ่าแป๊บนึงผมต้องเตรียม เอ่ออีเตอร์นะครับแล้วก็ไอ้เนี่ยเนี่ยอีเตอร์คือตรงนี้อ่ะ ไอ้ ยังไม่มีฮะผมไว้บ้านเดี๋ยวแป๊บนึงไปไปเราไปตะลุยกัน บ้านอยู่ไหนเนี่ยเออนี่ฟาร์มเมลนะครับ อ่า ยังไม่ได้รดน้ำต้นไม้เลยฮะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยรด นี่คืออีเตอร์นะครับ เอามาใช้เลยตอนนี้ยังไม่น่าจะใช้พวกนี้เก็บไว้ก่อน อ่ะปลาก็ยังไม่ได้ตกเพราะเสร็จแล้วเออ อันนี้ก็น่าจะยังไม่ได้ทุบเออเดี๋ยวแป๊บนึงเอาไว้ที่นี่ดีกว่านะต้องใช้ขวานกับอีเตอร์นะครับนี่นี่นี่ อ่ะขวานกับอีเตอร์ เดี๋ยวแป๊บนึงผมเอาปลาขายก่อนนะ นี่นี่ นี่นี่ เออนี่เดี๋ยวผมจะไปให้โลมานะครับ เออขวานกับอีเตอร์ใช่ไหมแล้วก็ไอ้แปรงขัดนะครับนี่นี่นี่แปรงขัดอยู่ตรงนี้ เออผมพอดีผมความจำสั้นนะครับทุกคนช่วยจำด้วยนะ เออ เออเอ้ย อ่ะ ต้องไปที่ต้นไม้ยักษ์ก่อนนะครับอันดับแรกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีประตูไปไหนก็ได้เราจะเดินไปทำไมเออ รู้สึกจะอยู่เอ่อ ตรงนี้นะครับ นี่ไงโหโผล่ตรงหน้าพอดีเลย เอาละ อันดับแรกคือฟันรากต้นไม้ยักษ์นะครับ นี่รากต้นไม้ยักษ์อยู่ตรงนี้ เออ นั่นไง อันเดียวโดดๆเลย ฮึบ อ่ะ นี่ไง อ่า หาชิ้นส่วนหินเจอแล้วนะครับ ไป อันต่อไปเลย ง่ายๆครับ ไม่ยากเท่าไหร่ อันต่อไปคือ เอ่อ น่าจะเป็นไอ้ซากกระดูกไดโนเสาร์นะครับ อยู่ข้างขวามือเรานั่นเอง ต้องใช้อีเตอร์นะครับ เออ เดี๋ยวค่อยมาเก็บแล้วกัน นี่ไง น่าจะเป็นอันนี้นะครับ เออ นี่ไง อ่ะ จริงๆด้วย อ่า ได้อีกอันหนึ่งละ อ่า เดี๋ยว เก็บไป เก็บไป อ่ะ เดี๋ยวลืม เดี๋ยวลืม เก็บไป เอาไว้ขายนะครับ อ่า ฮึบ ฮึบ อ่า นี่ แล้วก็อันต่อไปคือไอ้เจ้าหินที่มันเป็นหน้าคนนะครับ เจ้าหินที่มันเป็นหน้าคนนะ อยู่ตรงไหนเอ่ย น่าอยู่แถวๆนี้แหละครับ ไม่ใช้ประตูแล้ว เพราะว่าน่าอยู่แถวๆนี้แหละ ต้องใช้ที่ขัดนะครับ เออ ไม่ใช่ครับ ก่อนที่จะไปเจ้าหินหน้าคน เราต้องไปที่โบราณสถานก่อนนะครับ น่าอยู่แถวๆนี้แหละ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง น่าจะอยู่แถวนี้นะครับ ต้องใช้อีเตอร์นะครับ เออ เออ นี่ไง อ่ะ นี่มันหินอะไรเนี่ย ยังไม่ใช่นะครับ เออ ไม่ใช่ เออ ไม่ใช่นะ เฮ้ย ระหว่างทางครับ อ่ะ เก็บด้วย นี่ เก็บ เก็บ ผลอัลมอนด์ครับ อ่ะ เรียบร้อย โห เอ้ย เอ้ย อยู่ตรงไหนเนี่ย เอ่อ โบราณสถานอยู่ข้างบนหรือเปล่า เอ้ย ไม่ใช่ครับ ยังไม่ถึง ยังไม่ถึง ต้องไปอีก ต้องไปอีก น่าจะอยู่แถวนี้นะครับ นี่นี่นี่ไอ้เจ้าหิน เจอเจ้าหินก่อนนะครับ แล้วก็ทางขวามือนะ อันที่สองจากขวามือ นี่นี่นี่ อันนี้แหละ อ่า เรียบร้อย อ่า อันที่สามแล้วนะ อีกอันนึง นี่ เออ อยู่ข้างล่างนะครับ ใช่หรือเปล่าวะ มาถูกที่หรือเปล่าเนี่ย เออ น่าจะใช่ครับ นี่ไง อ่า ใช้อีเตอร์ น่าจะเป็นเสาพวกนี้แหละ อันไหนสักอันหนึ่งนะครับ เออ เดี๋ยวนะ นี่ไง อ่า อ่า เจอละ สี่อันแล้วครับ อ่า แล้วก็ลองไปดูนะครับว่ามันครบหรือยัง อ่า ไหนไหนไปดูหน่อยครับไปดูหน่อย เออมีเสาอีกนะครับเนี่ย นี่ ใช้ค้อนทุบหิน ที่กลุ่มหินประหลาดนะครับ ใช้ค้อนทุบนะครับ ที่กลุ่มหินประหลาดอันนี้ใช้แปรงขัด ชื่อเมืองนะครับ ใช้แปรงขัดชื่อเมืองใช่ไหม เออตรงนี้มันอ้าวทำไมตรงนี้มันพังแบบเนี้ย อ้าวพังอ่ะ เออขุดฐานทับลับใช้จอบขุดฐานทับลับนะครับแล้วมันอยู่ตรงไหนล่ะ อ่ะ ชิ้นส่วนชิ้นส่วน เอ้ายังใส่ไม่ได้เหรอต้องต้องให้ครบเหรอ เออเมื่อกี้เราได้มาสี่อันแล้วนะมันขาดไปอีกกี่อันเนี่ยเออไปสามอันนะครับนี่นี่พวกนี้แหละ เออใช้จอบขุดฐานทับรับนะครับแล้วก็ใช้แปรงขัดชื่อเมืองแล้วก็ใช้เอ่อคอร์สนะครับนี่นี่ทุบที่ เอ่อหินประหลาดประหลาดนะครับ เออเดี๋ยวเราไปดูดิมันอยู่ตรงไหนเนี่ย สำรวจเอ่อชื่อเมืองนะครับชื่อเมืองอยู่ตรงไหนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเนี่ย เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ชื่อเมืองชื่อเมืองอยู่ไหนเอ่ย น่าจะเข้าไปในเมืองเลยนะเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับ เจ้าหินประหลาดประหลาดน่าอยู่แถวๆนี้แหละ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ครับ เอ้ยลองอ่านดูดิ เดี๋ยวมีอะไรเขียนอยู่ด้วยแฮะคุณพ่อไม่เคยเข้าใจอะไรเลยจริงๆ <laughs> อะไรเนี่ย ไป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 ต่อไปต่อ เจ้าหินประหลาดนะครับ เออแถวนี้หรือเปล่าเนี่ย เออนี่น่าจะอันนี้ครับไอ้พวกเนี้ยมันประหลาดประหลาดละ ทุบอันไหนอ่ะเอ้ยเอ้ยนี่ไงอ่า อ่าง่ายๆครับ ใช้จอบขุดฐานทัพลับนะครับแล้วฐานทัพลับมันอยู่ตรงไหนล่ะ เอ่อ อ๋อ อ๋ออ๋อนะครับแต่ไม่รู้ว่าตรงไหนนะครับให้อ๋อเฉยๆมันมันแบบเออมันน่าจะเป็นฐานทัพลับหรือเปล่าคือแบบมันแปลกๆแบบไม่เหมือนใครนะเออตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อยู่ตรงไหนวะ ใช่ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไอชื่อเมืองเนี่ย เออ ชื่อเมืองมันน่าจะง่ายกว่าไปหาฐานทัพลับนะครับ เพราะว่าไอฐานทัพลับเนี่ยมันอยู่ตรงไหนวะ ฐานทัพลับนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นะ ประตูไปไหนไปได้ก็ได้อยู่ตรงนี้นะครับ ไปทางฐานทัพลับใช่ไหม ทางเข้าเหมืองแร่ไม่ใช่ไม่ใช่ ฐานทัพลับเหรอ อ่า เฮ้ยนั่นไงนั่นไง เมื่อกี้เมื่อกี้ครับ ตรงนี้ นี่ไง ใช่หรือเปล่า ใช่แถวนี้หรือเปล่า ไม่ใช่เหรอ มันบอกให้ใช้จอบขุดนะครับ เออ ใช่หรือเปล่า ใช่แถวนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวผมลองไปเดินหานะครับ เออ มัน มันอาจจะมีที่หนึ่งนะครับที่มัน <laughs> ที่มันไม่ค่อยลับเท่าไหร่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่านะ เนี่ยตรงเนี้ย มันใช่ฐานทัพลับเปล่าเนี่ย เอาใช่จริงๆด้วยครับ <laughs> อ่า เรียบร้อยครับ ครบแล้วนะ ไปละ เออ พอดีผมไปแอบหาข้อมูลมานะครับ แหม ไม่ใช่นะครับ <laughs> ไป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 ครบแล้ว ครบแล้ว ห้องโถงจิตรกรรมฝาผนัง อ่ะ เรียบร้อย เออ โห ไม่ยากครับ ไม่ยาก เคยเล่นเกม เออ เมื่อก่อนไหมครับ ไอ้ที่มันเป็นแบบเนี้ย ที่มันเป็นจิ๊กซอว์ครับ โห แบบเซียนเลยครับ เรียกว่าเซียนเลยนะ โห ไม่อยากจะโม้ ไม่อยากจะโม้ เอิมเออเอิมเอิมเอิมอ้าว อ้าว ตรงไหนวะเนี่ย นี่ เอิม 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 อ้าว ไม่อยากจะโม้ เอิม เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เอิม เอิม อ่ะ ตรงนี้ ฮึบฮึบ นี่ อ่ะ นี่ นี่ เรียบร้อย อ๋อ ง่ายง่าย เสร็จแล้ว เรียกคนอื่นมาดีกว่า เออทุกคนมาพร้อมกันแล้วนะ โอ้ยไม่ต้องพูดเกินนำหรอกนะ ประกอบภาพได้ครบแล้วสินะ เออ ใช่แล้ว แล้วไงต่อล่ะ เป็นภาพอะไรล่ะ เดี๋ยวก่อน เอออย่ากดดันสิ เออ แล้วไงอ่ะ นี่มันรูปอะไรอ่ะ เออ เหมือนจะเป็นทะเลอ่ะ กับภูเขานะ ตรงมุมขวาล่างนี่มันมีบ้านเต็มไปเลยอ่ะ หรือว่านี่จะเป็นแผนที่เก่าของหมู่บ้าน เออ ต้องใช่แน่ๆเลยจ้ะ ไม่มีต้นไม้ยักษ์นะ แต่ตำแหน่งภูเขากับทะเลตรงกันเลย เออ ถ้านี่คือเมืองแล้วก็แถวนี้ก็เป็นฟาร์มของสมเออชั้นสมัยก่อนสินะ แล้วถ้ำนี้ก็อยู่มุมซ้ายล่าง เออ ใช่แล้ว เอ๊ะ นี่ตรงมุมซ้ายล่างนี่มีรูปกากบาทด้วย ไหนวะ ตรงไหน เฮ้ยจริงด้วยถือว่าเป็นสมบัติอยู่ที่ไหนสักแห่ง ไหนไม่เห็นเลย โหใช้เสียงตัวเองเหรอ <laughs> เฮ้ยไม่เห็นจะมีอะไรเลยเนี่ย เออแสดงว่าฝาหนังนี่มันไม่เกี่ยวกันเหรอเอออะไรกันอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเอ้ยแผ่นดินไหวเหรอ เฮ้ยทุกคนระวังด้วยนะอาจจะมีหินถล่มลงมาเออจากข้างบนก็ได้ เออฝาภาพฝาผนังมัน เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร อ้าวหยุดเฉยเลยเฮ้ยมันขยับได้ โอ้ว้าวเฮ้ยเฮ้ยสมบัติ นั่นนี่ดูสิ หรือว่าจะเป็นชุดคอสหรือเปล่า กล่องที่ทำจากหิน หรือว่าจะเป็นกล่องสมบัติจริงๆ มีสมบัติอยู่จริงๆด้วยเดี๋ยวเปิดเลย อ้าวทำไมต้องเป็นพวกนายไปเปิดด้วยเนี่ย เฮ้ยเออเออเออเปิดไม่ได้เออ อะไรเนี่ยเปิดไม่ออก นี่เออกล่องนี้มีอะไรเขียนไว้ด้วยเขียนไว้ว่าอะไรวะ เฮ้ยโนบิตะ ไหนๆดูสิกล่องนี้เป็นสมบัติของเทพธิดาเอาไว้มีเพียงเทพธิดาเท่านั้นที่จะเปิดได้เอ๊ะเทพธิดาเหรอ ถ้างั้นก็เป็นคนเออเป็นของคุณวีน่าสินะเอองั้นตอนกลางคืนก็เราค่อยเรียกคุณวีน่ามาที่นี่แล้วกัน ถ้าเป็นตอนกลางคืนแล้วก็คนในหมู่บ้านอาจจะได้เออไม่เห็นนี่เองเออจะได้อาจจะได้ไม่เห็นนี่เองจะเยาะแต่เยาะจะยอมมาไหมนะ <laughs> ขออภัยครับเออสงสัยไม่ได้กินข้าวถ้าโนบิตะสนิทสนมกับคุณวีน่าเขาก็คงยอมมาแหละถ้างั้นนายก็คงเออนายเป็นคนไปตามเขาก็แล้วกัน จะมีอะไรอยู่ในนี้นะน่าสนุกจังเลย นะ ต้องสนิทกับคุณวีน่าอีกแล้วนะครับ อ่ะไปไปไปกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน เอาละครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับอ่าผมจะเอ่อทำออกมาเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงมันโหกว่าจะอัปโหลดเสร็จก็นานเหมือนกันนะแล้วก็มันนานเกินนะครับกลัวผู้ชมผู้ชมจะเบื่อนะครับเราจะทำเป็นแบบเออ เป็นช่วงสั้นๆสั้นๆเนาะแบบเป็นช่วงเหตุการณ์อะไรสั้นๆสั้นๆนะครับอ่า นะจะได้ไม่เบื่อกันนะครับไงสำหรับวันคลิปนี้ก็เป็นไงครับเราไปตามหาห่วงผ่านตลาดได้แล้วนะครับเอ้ยผ่านตลอดนะครับอ่ะเดี๋ยว อี พี หน้าผมจะพาไปหาถุงมือแล้วกันเนาะอ่ะแต่เราต้องไปสนิทกับทุกคนในเมืองนะครับอ่ะผมจะทำเป็น อี พี แยกแล้วกันเนาะสำหรับ อี พี นี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ